เรื่องของการ แก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยจะให้มี การแก้ไขมาตรา 291 นำไปสู่การตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้น อยู่ในความสนใจของแวดวงวิชาการและภาคประชาสังคมเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งผมก็เป็นอาจารย์อยู่ที่สถาบันนี้นะครับ ร่วมมือกับมูลนิธิเครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้งเสรี ซึ่งตัวแทนก็คือคุณสมศรีหาญอนันตสุขนะครับนั่งอยู่ข้างผม ถัดไปก็คือคุณสุขุมสื่อทรงธรรมเป็นตัวแทนจากมูลนิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตย และภาคีอื่นๆที่อยู่ต่างจังหวัดตะกี้เห็นคุณบุษยาแต่ตอนนี้เดินไปไหนแล้วนะครับมาจากเชียงใหม่และท่านอื่นๆนะครับ เราได้จัดทำโครงการ เกี่ยวกับ การถกแถลงร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ โดยที่หวังว่า จะสามารถเสนอทางเลือกตั้งแต่ต้นก็คือทางเลือกในการ ตั้งสสรนะครับ โดยมีการดำเนินการตั้งแต่การจัดอภิปราย การจัดเวทีถกแถลงนะครับ 7 เวที เวทีละ 2 หรือ 3 ครั้งนะครับ รวมทั้งหมด 19 ครั้ง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด และสุดท้ายก็เอาผลของการถกแถลงจากทั้ง 7 กลุ่ม 7 จังหวัดนะครับ มาประมวล ผลในวันที่ 11 มีนาคม ซึ่ง ได้จัดทำเป็นข้อเสนอแนะตามที่ผมจะขออนุญาต นำเสนอต่อไปนะครับ ข้อเสนอในเชิงหลักการนะครับ เราอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญใหม่ เป็นรัฐธรรมนูญโดยประชาชน หมายความว่า ร่างโดยตัวแทนของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง เมื่อร่างเสร็จแล้วให้ประชาชนลงประชามติ เป็นรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชน โดยที่ประชาชนได้มีส่วนร่วมศึกษา แล้วก็มีคำพูดนะครับว่าถึงเวลานะครับที่จะเปิดโรงเรียนการเมืองครั้งใหญ่ และขอให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการกำหนดเนื้อหาด้วย และเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนทุกคน ทุกฝ่าย โดยทุกคนและทุกฝ่ายน่าจะมีความรู้สึกว่า ฝ่ายตนไม่ได้ถูกละเลย และมีส่วนร่วม และเสียงของตน ได้รับการรับฟัง ขณะเดียวกันนะครับ เราก็มีความหวังว่า กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ ถ้าเปิดรับทุกฝ่ายเข้าร่วมแล้ว ก็จะมีส่วนช่วย แก้ไขปัญหาบ้านเมือง และสร้างความปรองดองผ่านกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้น รัฐธรรมนูญ นอกจากจะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศแล้ว เราน่าจะพยายามปลูกฝัง ความรู้สึก จิตสำนึก การยอมรับ ซึ่งจะสะท้อนถึงว่ารัฐธรรมนูญเป็น ส่วนหนึ่งนะครับของอุดมการณ์ร่วม หรือเป็นการสร้างสัญญาประชาคมใหม่ ของคนไทยทั้งชาติครับ เพราะฉะนั้นหลักการเราก็มีหลักอยู่3ข้อนะครับคือข้อที่1ให้เป็นรัฐธรรมนูญโดยประชาชนเพื่อประชาชนของประชาชน 2 ให้เป็นรัฐธรรมนูญที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมและเป็นกระบวนการสร้างความปรองดองและเป็นรัฐธรรมนูญที่สามารถเป็นกติกาของคนไทยเป็นสัญญาประชาคมของคนไทยนะครับ ส่วนในเรื่องของที่มาและจำนวนของสสรและคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ทั้ง6เวทีถกแถลง กรุงเทพและต่างจังหวัด6เวทีกรุงเทพอีก1เวทีรวมเป็น7เวทีนะครับมีความเห็นตรงกันนะครับว่าสสรควรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมด หมายความว่าไม่ควรมีสสรประเภทผู้เชี่ยวชาญที่มาจากการสรรหาหรือคัดเลือกโดยรัฐสภานะครับอันนี้อาจจะตรงกับที่อาจารย์ธิดาเสนอไว้นะครับ2นะครับ ขอให้ใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง โดยจำนวนสสรของจังหวัดนั้นคำนวณจากจำนวนประชากร แล้วขอเสนอว่าจำนวนของสสรควรจะเป็น ระหว่าง 175 ถึง 225 คนในภาคผนวกนะครับ เราได้ทำการคำนวณว่าถ้าสมมุติสสร 200 คนนะครับจากการเลือกตั้งทั้งหมดนั้น แบ่งไปตามจังหวัดที่มีประชากรมากและน้อยนะครับ เราพบว่า 200 คนเนี่ย จะมีจังหวัดที่มีสสร 1 คนถึง 24 จังหวัดนะครับสสร 2 คน 23 จังหวัดสสร 3 คน 13 จังหวัด ถามว่าเหตุผลใดนะครับจึงอยากจะให้ จังหวัดหนึ่งมีสสรหลายคน เหตุผล ชัดเจนข้อแรกก็คือว่า จะเข้ากับหลักการการเป็นตัวแทนนะครับสสร 1 คนก็แทนประชากรจำนวนหนึ่ง ทุกคนก็จะมีสิทธิ์มีเสียงมีมูลค่าของสิทธิ์และเสียงนั้นเท่าๆกันนะครับ ประการที่2ถ้าหากว่าสสร มาจาก จังหวัดละ1คนตามที่เป็นข้อเสนอในร่างของฝ่ายรัฐบาลนะครับหรือของพรรคที่ร่วมรัฐบาล ก็อดที่จะหนี คำครหานะครับ ว่าถ้ามีสสร1คนในจังหวัด ความน่าจะเป็นก็คือ ผู้ที่สามารถอาศัยคะแนนเสียงของพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมในจังหวัดนั้น ก็น่าจะได้รับการเลือกตั้ง เข้ามาเป็นสสร เสียงข้างน้อยเสียงที่แตกต่างออกไป ผู้ที่มีความรู้ความสามารถแต่ไม่ถนัดที่จะแข่งขันในเชิงการ หาเสียงหรือการเลือกตั้ง ก็คงจะเข้ามาอยู่ในสสรได้น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย ถ้าในลักษณะที่ ดำเนินการทำนองนี้นะครับคือสสร1คนต่อจังหวัด ก็กล่าวได้ว่าเสียงข้างมากอาจจะอยู่กับฝ่ายของพรรครัฐบาล ก็จะกลายเป็นรัฐธรรมนูญฉบับพรรครัฐบาลนะครับ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนซึ่งเราตั้งไว้เป็นหลักการ เบื้องต้นแล้วนะครับ จึงคิดว่าน่าจะมีสสรตามสัดส่วนประชากรและมีจำนวนมากพอสมควร สักครู่ผมเริ่มบอกนะครับว่าแม้จะมีสสรถึง200คนนะครับซึ่งค่อนข้างจะมากเมื่อเทียบกับข้อเสนอของท่านอาจารย์ธิดานะครับ แต่พอคำนวณแล้วนะครับ ปรากฏว่า47จังหวัดนะครับ มีสสร1หรือ2คน ถ้า1คนก็อิงพรรคการเมืองอาจจะเป็นพรรคการเมืองที่มีคะแนนเสียงสูงสุดในจังหวัดนั้นถ้า2คนก็2พรรคการเมืองก็คงจะ ได้รับเลือกตั้งเข้ามา47จังหวัดเลยนะครับ ถ้าเราบวกว่า3คนพอจะแบ่งไปยังเสียงข้างน้อยที่ไม่ใช่อิงพรรคการเมืองได้ไหมถ้า3คนนะครับมีอยู่13จังหวัด ก็อาจจะพอมีหวังขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองดูว่า1 2 3เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่อิงคะแนนพรรคการเมืองก็คือจังหวัดที่มีสสร1คน2คน3คนอิงพรรคการเมืองแล้วนะครับ ก็แปลว่า60จังหวัดนะครับ ที่จะไปในส่วนของพรรคการเมือง เหลือ17จังหวัดก็แน่นอนนะครับกรุงเทพก็ คงจะได้เสียงที่คละหรือหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าจังหวัดอื่นๆนะครับก็คงจะได้ในลักษณะที่ผมกล่าวไว้ว่าเป็นสสรภาคของพรรคการเมืองเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่นี่มีคนบอกว่าสสรเนี่ย มีจำนวนมากก็สิ้นเปลืองงบประมาณผมก็เข้าใจนะครับมีบางคนบอกว่าสสรมีจำนวนมากไม่ได้ทำงานหรอกเพราะว่าการส่วนใหญ่จะอยู่ที่คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ ผมมีความเห็นต่างนะครับ คือคราวนี้เนี่ย ข้อเสนอในเชิงหลักการบอกว่า อยากจะให้เป็นรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนประชาชนมีส่วนร่วมศึกษาเหมือนเปิดโรงเรียนการเมืองครั้งใหญ่ ประชาชนจะร่วมศึกษาได้ยังไงครับก็ร่วมศึกษาผ่านการทำงานอย่างขันแข็งนะครับของสสรที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆถ้าจังหวัดหนึ่งมีสสรคนเดียว พื้นที่กว้างใหญ่มากคงจะทำงานเข้าถึงประชาชนใกล้ชิดประชาชน ศึกษาร่วมกับประชาชนได้จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับก็อยากจะขอเรียนเสนอต่อคณะกรรมาธิการนะครับได้โปรดกรุณาพิจารณาเรื่องจำนวนสสรนะครับดังที่ได้เสนอไว้ถ้าหากว่าเป็น200คนสสรคนหนึ่งต้อง พยายามที่จะทำการศึกษาร่วมกับประชาชนถึงประมาณ 320,000 คนนะครับซึ่งมากมายอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในประเด็นต่อไปนะครับว่า เราต้องการป้องกันมิให้มีการบล็อกโหวต ถ้าสมมติจังหวัดหนึ่งมีสสร3คน ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนทีเดียวเป็นพวงเล็กนะครับลงคะแนนได้3คะแนน ก็หนีไม่พ้นนะครับว่าทั้ง3คะแนนอาจจะไปสู่กลุ่มความคิดกลุ่มเดียวกันได้ไปทั้งพวงนะครับหรือที่เรียกกันว่าบล็อกโหวตเพราะฉะนั้นอยากจะเสนอให้ใช้ระบบเลือกตั้งคะแนนเสียงเดียวหมายความว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเลือกผู้สมัครได้เพียงคนเดียวครับ คุณสมบัติของสสรนะครับก็ อยากจะลดเกณฑ์อายุนะครับเหลือประมาณไม่น้อยกว่า 25 ปีและไม่จำกัดวุฒิการศึกษาของสสรนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าประเด็นนี้ท่านอาจารย์ธิดาคงจะเห็นด้วยนะครับเราก็คงได้นำเสนอในเหตุผลไปแล้วนะครับ การหาเสียง ตรงนี้ก็ถกเถียงกันมากนะครับ เราคิดว่าถ้าหาเสียงก็ต้องอยู่ในขอบเขตของการแสดงวิสัยทัศน์และแนวนโยบายการร่างรัฐธรรมนูญนะครับคงไม่ต้องหาเสียง ไปในทางอื่นแต่อยากจะเสนอให้กกต.จัดเวทีแนะนำตัวและหาเสียงให้แก่สสรด้วยนะครับแต่ประเด็นสำคัญ2ประเด็นครับท่านประธานครับคือ1ระยะเวลาการยกร่าง ตามร่างของรัฐบาลและของพรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับ เสนอว่าใช้เวลาเพียง180 วันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือ6 เดือน ผมคิดว่าเป็นการเสียโอกาสนะครับ มีคนบอกว่าคราวนี้เรามีความชำนาญแล้วร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรมา2 ครั้งแล้ว นั่นน่ะสิครับ เพราะว่า2 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมยังคิดว่าเราได้ประสบการณ์แต่ว่าเรายังไม่ทันได้สรุปบทเรียนว่าทำอย่างไรนะครับรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย ทำอย่างไรให้ดีขึ้นรัฐธรรมนูญปี 50 ทำอย่างไรให้ดีขึ้น รวมทั้งผมยังคิดนะครับว่าแต่ละประเด็นต้องมีการถกแถลงต้องมีการพูดคุยกัน อย่างทีมของพวกเรานะครับก็คงจะทำในเรื่อง ระบบการเลือกตั้งเป็นต้นนะครับเพราะว่าทางมูลนิธิทั้งสองแห่งเนี่ยนะครับที่มาด้วยกันเนี่ยนะครับก็สนใจเรื่องการเลือกตั้งแค่ระบบการเลือกตั้งนะครับจะให้ประชาชนเข้าใจว่า ทางเลือกเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้งนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรต้องใช้เวลานะครับ ต้องให้ประชาชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับทางเลือกต่างๆก่อนที่จะสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างรู้เท่าทัน กระบวนการเรียนรู้นี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพื่อที่จะสร้างความเป็นพลเมืองในระบบการเมืองประชาธิปไตยที่เราหวังที่จะให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นข้อเสนอคือขอเวลาประชาชนหน่อยขอเวลาการมีส่วนร่วม ขอกำหนดเวลาการทำงานของสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับคือต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลา 365 วันหรือ 1 ปีครับ ในประเด็น ความเชี่ยวชาญในการยกร่างผมยอมรับนะครับว่าผู้ที่มาจากการเลือกตั้งอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะที่จะสามารถยกร่างรัฐธรรมนูญได้ให้สอดคล้องกับหลักวิชาของ นิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์หรือหลักการบริหาร ราชการแผ่นดิน จึงมีข้อเสนอดังนี้นะครับว่า คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นแต่งตั้งโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 30 คนจากสสรจำนวน 15 คนจากผู้เชี่ยวชาญภายนอกสาขานิติศาสตร์ 5 คน สาขารัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ 5 คนและผู้มีประสบการณ์ด้านการเมืองการบริหารราชการและการร่างรัฐธรรมนูญอีก 5 คนนะครับ โดยขอให้สภาร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาแต่งตั้งบุคคลจากภูมิภาคต่างๆอย่างเป็นธรรม และจะต้องมีสตรีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 3 คือ 10 คนจาก 30 คนด้วยนะครับตรงนี้เป็นความหวังไกลๆของพวกเรานะครับเพราะผู้ชายร่างมาเยอะนะครับ ร่างก็ไม่สำเร็จนะฮะถ้าเลิกดีคราวนี้นะครับมีผู้หญิงไปร่วมในการยกร่างอย่างน้อย1 ใน 3 ถ้าจะให้ดีก็1 ใน 2ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องดีที่จะให้รัฐธรรมนูญนี้สถิตสถาพรสืบไปครับ ส่วนประเด็นข้อเสนอแนะอื่นๆนะครับอยากจะเสนอแนะว่าขอให้มีการจัดทำประชามติ โดยมีระยะเวลาดำเนินการ 90 วันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับพอร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ย จะทำยังไงครับที่จะเปิดโรงเรียน การเมืองครั้งใหญ่ให้ประชาชนได้ศึกษาและเรียนรู้ และประชาชนก็จะยอมรับรัฐธรรมนูญถ้าเรารู้จักรัฐธรรมนูญเหมือนกับเราดูกีฬารู้กติกาการเล่นกีฬาเราก็ยอมรับกติกาแต่ประชาชนมีจำนวนมากนะครับการเรียนรู้ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น ระยะเวลา 90 วันผมคิดว่าไม่มากเกินไปนะครับ รวมๆแล้วเราคิดว่าเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าใช้เวลา มาบีบรัด แล้วก็บอกว่าเรารู้แล้ว เราเห็นชัดแล้วแต่ปรากฏว่าประชาชนจำนวนมากยังไม่รู้ยังไม่เห็นชัดอย่างที่เราคิดเรามีความคิดอ่านของเรานะครับ ไม่น่าจะมีประเด็นรีบเร่ง จนเกินไป ที่เป็นข้อเสนอเรื่องเวลา 365 วันในการยกร่างก็ดี 90 วันในการจัดทำประชามติก็ดี รวมๆแล้วนะครับ ก็ คิดว่าไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นเวลาที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาหรือการสร้างประชาธิปไตยของเรานะครับ ในขณะเดียวกันก็มี เวทีถกแถลงโดยเฉพาะยิ่งจากทางภาคเหนือนะครับ ที่เขาสนใจมากเหลือเกินนะครับ ในเรื่องของการให้ความสำคัญแก่การปกครองส่วนท้องถิ่นตามแนวคิดจังหวัดจัดการตนเองนะครับ ซึ่งก็มีเอกสารมาเรียนเสนอท่านกรรมการ ก็เข้าใจว่าอาจจะไม่ตรงหัวข้อนักนะครับ เป็นข้อเสนออื่นๆบ้าง ในส่วนที่เป็นเนื้อหาเนี่ยนะครับ ต้องนึกถึงต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ต้องคำนึงถึงว่าถ้าเขารู้สึกว่า เอื้อต่อต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็เลยนึกถึงเรื่องการให้ความสำคัญแก่การปกครองส่วนท้องถิ่นและจังหวัดจัดการตนเองท่านประธานครับ ในภาคผนวกนั้นนอกจากจะมีในเรื่องของ การคำนวณเบื้องต้นนะครับ ว่าถ้าจะให้สสร200 คนเนี่ยจะกระจายเป็นจังหวัดละกี่คนนะครับ ขณะเดียวกันท่านประธานครับ พวกเราก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญกฎหมายนะครับ แต่ก็ลอง ยกร่างเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเห็นคล้อยกับที่ทาง 7 เวทีถกแถลงรัฐธรรมนูญนำเสนอนะครับ ก็มีร่างตัวอย่างนะครับของ รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้นะครับ ซึ่งเนื่องจากเขียนว่ามาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ มันก็เลย ทำให้สั้นลงนะครับ ตัวร่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ในการยกร่าง แต่คิดว่าพอใช้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณาของคณะกรรมาธิการได้นะครับ ท่านประธานครับ ผมได้ใช้เวลารบกวนเวลาของ ที่ประชุมไปพอสมควรนะครับ ก็พร้อมที่จะให้ท่านกรรมาธิการและ ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับ ถ้าหากว่านำเสนอมีความไม่ชัดเจนประการใดก็จะยินดีเสนอเพิ่มเติม หรือจะถามทาง คุณสมศรีหรือคุณสกุลจะมีอะไรขออนุญาตท่านประธานเพิ่มเติมได้ไหมครับ ไม่แล้วนะครับครับ ขอบพระคุณท่านประธานและท่านกรรมาธิการครับ